ครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับรีวิวสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับวันนี้ นะเป็นหุ้มเบาะแบบสวมงานสวมตัดใหม่ตรงรุ่นร้านคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ เนี่ยแต่ละร้านนี่รูปแบบของการตัดเย็บก็จะไม่เหมือนกันอันนี้เราจะรีวิว NISSAN NOTE นะครับนี่ NISSAN NOTE นะครับนี่ผมให้ดูนะครับนี่ NISSAN NOTE นะคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับถ้ารุ่นนี้จะจำไม่ผิดก็ตั้งแต่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเลยประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าอัน NISSAN NOTE มีเบาะทั้งหมดอยู่สองแบบนะครับนะเบาะพับได้กับเบาะ เบาะพับได้แยกส่วนกับไม่แยกส่วนอันนี้เป็นเบาะชิ้นเดียวนะครับนี่คืองานสวมนะครับงานสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนะนะครับนี่ข้างหลังเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันนะครับ นี่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นี่ นะงานสวมนะครับแต่เราตัดตรงรุ่นนะดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นตัวสวมเห็นไหมครับผมไล่งานช้าๆให้ดูงานคันนี้นะครับงานส่งมอบให้กับลูกค้านะครับสังเกตงานของเราเนี่ยนะฮะเราใช้ด้ายไนลอนในการเย็บไปเนี่ย เส้นใหญ่ๆหนาๆเนี่ยนะครับอ่ะทำไมเราใช้ด้ายไนลอนเพราะว่าเย็บเบาะรถยนต์เนี่ยมันจะต้องมีแรงซับนะครับรับแรงซับคือแรงน้ำหนักถ้าเราใช้ด้ายไม่ดีนะฮะก็จะปีแตกนะท่านที่ใช้เบาะรถที่เป็นแบบยึดติดนะครับก็จะมีอาการปีแตกแต่ถ้าเราใช้ลักษณะอย่างนี้นะฮะเราก็ ทนนะครับเพราะเราใช้ด้ายไนลอนเบอร์หนานะครับด้านหน้าสัมผัสเนี่ยเราเป็นหนังลามิเนตนะครับนี่ลามิเนตคือแบบไหนอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนี่คืองานหนังของทางร้านเรานะครับอ่าลามิเนตคือรายการประกบด้วยฟองน้ำห้ามิลอ่ารีดด้วยความร้อนด้วยผ้าทีคอร์ดรวมทั้งหมดสามชั้นหนังเกรด A หนาหนึ่งมิลเต็มฟองน้ำห้ามิลและก็ผ้าทีคอร์ดครับนะครับสามตัวนี้ลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนด้วยเครื่องจักรนะฮะให้เป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้นะครับทำให้ทนทนยังไงเนี่ยไม่เป็นขุยนะครับเพราะว่าเป็นความเหนียวทนคืออย่างนี้นะครับอ่านะฮะเนี่ยนะครับใช้ทนทนเลยนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือผ้าทีคอร์ดนะครับบวกฟองน้ำเกรด A หนังตัวหนาเกรด A หนึ่งมิลนะครับด้านหน้าสัมผัสเนี่ยเราใส่เป็นหนังลามิเนตสามชั้นทั้งหมดเลยนะครับด้านนี้นะดูตัวหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตัวหลังกันนะครับด้านหลังนี่เราทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับมีเครื่องหมาย ซี เอ อาร์ อยู่ตรงโน้นนะครับอ่าแล้วเรารู้ได้ไงให้ดูอย่างนี้ครับถ้าเป็นตัวเกรด A เนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็นลามิเนตแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะปลายเล็บผมนี่ใช้ทนทนเลยนะครับสำหรับ อ่าหนังลามิเนตนะฮะเกรดพรีเมียมเกรด A นะครับนี่คือด้านหลังนะฮะนี่เห็นไหมฮะด้านหลังงานเข้ารูปตรงรุ่นจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ใส่ไปปุ๊บย้วยไปย้วยมาไม่ใช่นะครับนะถ้างานตรงรุ่นต้องอย่างนี้นะด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมฮะตรงนี้เราก็จะเจาะหัวหมอนก็จะเจาะสามารถพับได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับนี่นะฮะพับไปปุ๊บนี่ครับ นี่ฮะเห็นงานนะครับเราก็สามารถพับลงไปได้นี่ นี่เสร็จแล้วกลับลงมาได้เหมือนเดิม นะครับ นะฮะ งานทำได้อย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะฮะนี่ นะครับได้ทั้งสองส่วนนะครับทั้งส่วนบน นะส่วนตัวพิงส่วนตัวนั่งนี่อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ งาน นะครับ เราจะ คิว ซี งานให้ท่านทุกคันนะครับที่ใช้บริการของทางร้านนะครับนี่ทุกคันนะเราจะมีฝ่ายช่างเนี่ยตรวจงานครั้งสุดท้ายนะครับอ่าแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่ก็แค่ชั่วโมงเดียวนะหรือว่าถ้ามาเลือกหน้าร้าน สามถึงสี่ ชั่วโมงเราก็เสร็จแล้วนะครับหุ้มเบาะแบบสวมงานตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับมีเกือบทุกรุ่นนะครับทางร้านเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงตั้งอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านะครับนี่อย่างนี้เราเย็บกันอยู่ที่นี่นะครับคนไทยทั้งหมดเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า นะ แอดคาเก้าเก้านะครับขอบคุณลูกค้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ